สวัสดีค่ะวันนี้เราจะพาทุกท่านมาพบกับกระบะพันแกร่งที่มาพร้อมความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัยกับ MG Extender Double Cab 2.0 GRAND X รุ่นนี้ใช้เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรเทอร์โบ ให้กำลังสูงสุด 161 แรงม้า แรงบิด 375 นิวตันเมตร ขับสนุกประหยัดน้ำมัน พร้อมเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะที่นุ่มนวลและตอบสนองได้ดีเยี่ยม รองรับทุกเส้นทางไม่ว่าจะวิ่งในเมืองหรือขึ้นเขาลุยฝน ภายนอกเท่ดุดันด้วยกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ไฟหน้า LED พร้อมล้ออลลอยขนาด 18 นิ้วขับไปไหนก็โดดเด่นทุกเส้นทาง ภายในหรูหราเกินคลาสเบาะหนังสีทูโทนหน้าจออินโฟเทนเมนต์ 10 นิ้วรองรับ iSmart สั่งงานด้วยเสียงระบบปรับอากาศอัตโนมัติและครูซคอนโทรล ปลอดภัยจัดเต็มด้วยถุงลมนิรภัยคู่หน้า ระบบเบรก ABS EBD ระบบควบคุมการทรงตัว ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และระบบเตือนแรงดันลมยาง รถของเราคัดเกรด A มีใบรับรองผ่านการตรวจสภาพทุกจุด ราคาออกป้ายแดงคันนี้อยู่ที่ 889,000 บาท แต่ตอนนี้พิเศษสุดๆ ลดเหลือเพียง 429,000 บาทเท่านั้น เช็คค่ารถไปเลย 460,000 บาท บอกเลยว่าคันนี้ทั้งแกร่งทั้งครบทั้งคุ้มค่า สนใจติดต่อที่เบอร์ 0861234449 ค่ะ